มิก
อะไร
วัดคลิปอยู่นะ
อ่าฮะ
อย่าอย่าเล่นอะไร อย่าโชว์โง่นะ
ไม่มีอ่ะ แต่ดูแค่นั้นแหละ เอาจริงถ้าเกิดกูไม่เลิกเล่น PUBG ไปเอ็กโคลูเซียไม่ได้เกิดเลยบอก
โอ้โหไอ้ที่มึงพลาดพิงเขาในคลิปกูเนี่ยนะไอ้สัตว์ เล่น เอ็ม สองสี่เก้าไหมเพื่อน เสียงไมค์กูเบาว่าในคลิปเนี่ย
โอ้แพ็คเกจ
ไม่ไม่น่าเบา
เฮ้ย ของกูมี เอ ที วี อยู่
ตรงกูก็มี ไอ้เหี้ยสรุปที่เดียวกัน กระสุนสามร้อยยี่สิบนัด First Aid อันเดียว <laughs> สุดยอดจริง
ของกูมีม้าดีดกะโหลกอยู่กระบอกหนึ่ง
บาเรลแน่ๆปืนลูกรักกูเลยอะ
ใช่
ปืนที่กูชอบมาก
เมื่อก่อนก็ชอบอะพอโดนเนิร์ฟแล้วไม่อยากจะเล่นเลย
แต่นี้มันดีดเกินไป <laughs> เมื่อก่อนแม่งไม่ดีดขนาดนี้นะเว้ย อุ้ย เอส แอล อาร์
โอ้โหยกล้อ
เด็กเวน มิกเล่นลูกเขียวหรือลูกลูกเจ็ด
ลูกเขียว
ทำไมอ่ะ ตรงตรงกูเนี่ยลูกเขียวเต็มเลย
อ่ะ เป็นสกาดีกว่า สกามันโดนบัฟมาเนี่ย ล่าสุด ล่าสุดก็คือเมื่อครึ่งปีปี
ปีที่แล้ว
<laughs>
กูไม่รู้เลยมันบัฟมันเนิร์ฟอะไรไม่รู้กูมีหน้าที่เล่นกูเล่นเล่นไปกูเล่นปืนเดิมอยู่แล้ว เอส แอล อาร์ กับ Barrel หืมลูกซอง เฮ้ยกูเจอสไนสไนลูกแดงเลยนะ
วี เอส เอส อะ
ไม่ใช่สไนลูกแดงอ่ะ ลูกซองยาวอ่ะลูกซองแฝดอ่ะ
เครื่องตรวจสัญญาณ What the fuck is เครื่องตรวจสัญญาณ อะไรคือเครื่องตรวจสัญญาณแล้วมันใช้ยังไง
อันไหน
เออบนหลังกูเนี่ย เนี่ยไอ้เฮียเนี่ย
กระเป๋าอะนะ
เออไม่มันคือเครื่องตรวจสัญญาณ เออใช่มันคือกระเป๋า
ไอ้เชี่ยดิ
มันทำเฮียอะไรได้วะ
กันวงไง กันวงได้ ในระดับ โอเคกูคุมปืนอยู่ กูคุมปืนได้อยู่แต่พอไปยิงยิงกูคุมไม่ได้หรอกนะ เฮ้ยเหี้ยตกใจหมด
เฮ้ดูดูดูคุมปืนของจริงเป็นอย่างนี้
โอ้ย เอ็ม สี่ มึงเอา เอ็ม สี่ มาเทียบกับบาเรลได้นะ
<chuckles> เฮ้ยเฮ้ย มีหัวปลีอยู่อะตรงเนี้ยมี เอ็ม ยี่สิบสี่ด้วย
ไม่เอาอะ นี่มึงดูมึงออกมาดูกูดูการคุมปืนของกู
สุดยอดเลย
ใช้ชีวิตยิงกระสุนเด้งเข้าหัวตัวเองแล้วเนี่ยยิงกับยิงกับไอ้ประตูเหล็กเงี้ย
ไปหาฆ่าคนเถอะ
กูได้ยินเสียงเก็บเสียงอะ เอ๊ะเสียงสตาร์ท เอ ที วี ใช่ไหมบอกกูที
เออ
เอ้ยใครอะ ใครอะ ไปดิ จอดทำไม
ประตูคนเข้าไปอยู่ไงใครเข้ามา
ฮะ
น้องบิว
ไปไหนดีอะ
อ่าพี่เล่นไหม
อ่าเพื่อนเรามายังอะพี่เล่น PUBG กันอยู่อะ
ถ้าหนูมาแล้วแต่ว่ามันบอกว่าไม่มาดีที่นะให้ไปที่มัน
เอ้าทำไมอะ
ไม่รู้มันว่าขี้เกียจไป
โอเคโอเคเราไปเล่นสไปรัสรอสักสองสามตาก็ได้
โอ เคค่ะ
โอเคครับ จริงพอพอพอน้องมาต้องแบบเซ็กเข้มหรอก ต้องต้องต้องเข้มต้องดุ มันยังไม่ยอมมาติวเลขกับกูเลยที่กูนั่งคิดอยู่วันนั้นอะ กูฟาร์มแล้วไป
เหี้ย ก็กูกูขับผ่านเฉย
ของโคตรฟูตอนเนี้ย
ๆจะไปหาฆ่าคนไงไปดิ
ไม่ฟูเลยเฮียของแต่งปืนอะไรไม่มีเลยมีแต่สโคป
แต่เราก็มีกิฟต์เล็บไว้
อย่างน้อยกูก็มีแค่ด้ามจับ กับเลดดอทไอ้บิ๊ก
เอ้ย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 
<laughs> เฮ้ยรถ แล้วมันไหลไปเรื่อยๆเอ้ยมีมีหินมีหินมีหินหินบังอยู่
ไอ้เหี้ย
กูขอปั๊มยาก่อนละกัน เชื่อเผลอๆหินเอาไม่อยู่ด้วยน่ะ
กูจะหยุดได้ยังวะ มันจะไปอย่างงี้ <chuckles> อ่ะไอ้เหี้ยไม่หยุดด้วย
<laughs> ไอ้บิ๊ก
เอ้ยไอ้สัส
<laughs> ขอด้ามปืนมงหัวมึงทักทีได้ไหมเนี่ย
เอ้ยหยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้ว
มันจะไหลลงเขาไปเร็วกว่าเดิมไอ้บิ๊ก บิ๊ก
ไอ้ไอ้สัตว์เอ้ย
<laughs> อยากยิงคนใช่ไหม
เออเนี่ยเอาคนยิงดีกว่า
จะยิงคนหรือให้คนยิงเรา
เรายิงเราเก็บหมดว่าตานี้แชมป์บอกแล้ว
เราได้แชมป์เลยฮะ
เปิดกระเป๋าเปิดกระเป๋าได้แล้วตานี้แชมป์
เออ ไม่มีได้ยินเสียงคนปะ
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินเสียงรถอะจากไหนวะ เอ้า
ไอเด็ก
หมีขับเข้าวงหมีมึงจะเข้าวงทำไม
ไปไหนดีอ่ะ เราไปโซนเราไปโซนนี้ไหม
ไปนี่ ไปเออไป
ดักคนเข้าวง
ไปดักคนดักไปกระโดด แล้วก็ให้เขาเรายิงเราตายนะ
ไม่ไม่ไม่มันตายหมดอ่ะ
ไอ้บิ๊ก รู้ตัวดิว่าคุณจะนั่งหลังอะรู้ดิ <laughs> เพิ่งปั๊มยาเลือดเต็มแท้ๆมาคุณอยู่นู่นมันจะขับลงมาทำไมวะ เห็น เฮ้ยเฮ้ยเห็นกล่องไหมมีเห็นกล่องไหม
ฮะ
เห็นกล่องเมื่อกี้ไหม
เออ
อาจจะเป็นกล่องคนที่ขับผ่านมาก่อนเราก็ได้นะ
ไม่หรอก โอ้นี่มันโง่อะ
โอ้โห
เออ โดนปลาใหญ่กินปลาเล็กอะแต่เราคือคนที่อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร
แต่เราคือฉลามนะ
ถูก
โอ้ย
<laughs>
สดสดร้อนๆนอนเป็นผักเลยเวยเลย
ลงดิเอาแม่งเลย
เอ้ย นอนนอกคำชา
เอาแม่งเลย
ขอมาดมศพไปตัวนี้กันนะ อู้ ของดีของดีมิกของดี ไอ้มิก มิกมึงรีบเกินไปเพื่อน
เอ้ย เฮ้ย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 มันยิงมาแล้ว
เก็บยาไม่ขึ้น
หน้ากูหน้ากู
มันน็อกไหมที่มึงยิงไปอ่ะ
ไอตัวที่กูยิงมันน็อกอยู่แล้วซ้ำตาย
โอเคโอเค
มีหมอกอยู่ข้างหน้า
อุ้ย ของดีมีของดีของดี
โอ้คูณหกด้วย
ของดี
ดมดม
อุ้ย
ไอ้ไอ้
ไอ้บิ๊ก
ไปเร็ว
บิ๊กบิ๊กมาขึ้นรถแล้วเลย ไอ้บิ๊ก
เฮ้ยเอ้ยไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า จ้า
เร็วไอ้บิ๊ก
เฮ้ย
ไอ้บิ๊ก
เฮ้ย คนผิดคนผิด
ไอ้บิ๊ก
ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้
นี่แชมป์มา ครับ ได้แชมป์มาดอง ถ้วยมาลอยหายไปแล้วเว้ย
เยอะจะกดปั๊มยาเหี้ย
ครับปิดคลิประบาย